ขอต้อนรับน้อง ๆ ทุกคนนะครับ เข้าสู่โครงการพัฒนานักออกแบบที่ชื่อว่าชนช้างกราฟิกดีไซน์แคมป์ปีที่ เก้า
โครงการนี้เราทำต่อเนื่องมาเป็นปีที่ เก้า สิ่งที่เราแตกต่างจากนักออกแบบทั่วไปคือเราอยากให้จับคู่นักออกแบบรุ่นใหม่กับชุมชน
งานออกแบบที่ดีจะสร้างประโยชน์ให้กับสังคมชุมชนและประเทศชาติ
ไม่ว่าวันนี้คุณจะได้ไปต่อหรือไม่นะครับ อย่างน้อยก็ได้สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองแล้ว
อย่างน้อยวันนี้ทุกคนก็ได้สร้างสถานการณ์ให้ตัวเองได้เรียนรู้นะครับแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็มีคุณค่าและก็ความหมาย
สำหรับความตั้งใจในวันนี้ของพวกคุณ ผมคิดว่ามันเป็นความตั้งใจที่ประสบความสำเร็จแล้ว ยิ่งทำก็ยิ่งได้ อย่าเลิก
ทำบ่อยๆทำเรื่อยๆ ลองมองย้อนกลับไปก็คิดถึงวันนี้ที่เราเติบโตขึ้นครับ
ทีมแรกที่เข้ารอบ สิบ ทีมสุดท้ายครับ คือทีม